โอ้
เติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งครับ
โห
เติมคันเร่งครับ
โอ้โห
โอเค พร้อมแล้วออกได้เลยครับ
โอ้ยมันสูงมากเลยพี่ และตอนนี้ทุกคนเราก็ขับอยู่ในลำธารชีวิตหนึ่งฉันขับรถอยู่ในลำธาร แบบ setup คือแบบ camping เวอร์คือสามารถมาชิลๆทำกิจกรรมได้เลยน่ารักมากเลย นี่คือแบบสไตล์ camping ในฝันเวอร์อะสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะคะ และเราก็มาอยู่กันที่งาน Next Gen Ranger Live the Ranger Life Festival นะคะ ก็เป็นงานแบบ festival ที่จัดมาเพื่อสำหรับสายแบบเดินป่าเดินเขา camping ชอบธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการเปิดตัวรถใหม่ของทาง Ford Next Gen Ranger ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวงานจะเป็นยังไงเราจะพาไปดูโอเค นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่โซนที่แบบสำหรับคนที่แบบนั่งกินข้าวนั่งชิลๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วงานเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นงาน festival เขาต้องการให้เหมือนคนที่มาได้รับประสบการณ์ได้ทำอะไรใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนทำเวิร์กช็อปนะ อันนี้ก็พี่ต้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนพลอยทำเขาเรียกว่าอะไร
จะเป็นพวกปั๊มเพจปั๊มอะไรพวกเนี้ยครับ ก็ปั๊มทิ้งไว้ประมาณนับสามวิประมาณสาม
อือหือกลิ่นไหม้มาเลยว้าวขอดูได้ไหมคะ
ครับ
โอ้โหเหมือนที่เคยเห็นเขาปั๊มตูดม้าอะไรเงี้ยใช่ไหมที่เขาแบบปั๊มตูดม้า
ใช่ครับ
ช่างเปรียบเทียบ
ดูดิให้หนูลองทำได้ไหมคะ
อ่าได้ครับประมาณสามวิแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ
สามวิใช่ไหม
เอาตรงๆหนึ่งสองสามพอครับ
อุ
อุ้ยมันไหม้ใช่ไหมคะเนี่ย
้ ย อ้าว
ใช่ครับมันแช่นานไป
เฮ้ยมันแบบมันทะลุแบบออกมาเลยอะโอ้อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเวิร์กช็อปให้คนได้มาเล่นมาทำอะไรนี้กันเนาะนี่มีที่รองแก้วให้ทำด้วยอยากลองได้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ ได้ครับอันนี้จะเป็นปั๊มไม้ได้เลย
หนึ่งสองสาม
กดลงไปแรงๆสาม
โอ้
ห้า
ห้าหก
เจ็ดแปดพอครับโอ้ไม่
เจ็ดแปด เนี่ย
มันไหม้ไป
มันร้อนจัดแล้ว
เอาจริงมันก็ไม่ได้ง่ายนะพี่นะ <laughs> ไม่สวยเลยอ่ะ
มันร้อนไป
และนี่ก็คือผลงานของเรานะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่
ใช่เปล่า
โอ้ยมันมันพังอ่ะ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นฝีมือของเราแล้วกัน
เมื่อกี้เสียของมากเลยนะ <laughs>
นี่นอกจากที่จะมีทำพวกปั๊มตราแล้ว ถ้าเรามาช่วงเวลาอื่นเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบ screen printing ก็คือเหมือน paint ผ้าอะไรเงี้ย เฮ้ยอันนี้เจ๋งมาก เป็นเหมือนสอนวิธีการ camping เว้ยว่าแบบต้องทำเชือกยังไง มัดข้อมัดอะไรอย่างเงี้ยยังไง
แรงๆครับ
สรุปโดนมือ
ไหนดูผลงานหน่อยเซ
เกรียมเลยไม่เห็นคำว่าฟอร์ดเลย พี่ฟอร์ดจะต้องกดเรา <laughs> ไร้ความสามารถมากๆ เดี๋ยวหนูจะเอาไปแขวนกระเป๋านะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ต้น
ครับครับ
อันนี้เหมือนในห้องเราเลยอ่ะ
ใช่
คือเก้าอี้อ่ะคือเหมือนกัน โต๊ะก็คือเหมือนกัน อันนี้เขาจะเป็น set up ให้ไว้สำหรับแบบ slow bar นะคะ ก็คือเป็นเหมือนริมแม่น้ำอะไรแบบนี้ แล้วก็มานั่งชิลๆชงกาแฟกาแฟได้ก็เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์คนแบบว่าชอบ camping เนาะ นี่นั่งชิลๆ คุณ แล้วอุปกรณ์ใช้ไม่ใช่เล่นๆ ใช้ของ Snow Peak อันนี้คือแบบคนจัดงานต้องเป็นสาย camping ตัวจริงอะถึงแบบมีอุปกรณ์ได้ขนาดเนี้ย Snow Peak หมดเลยเว้ย
คุณฮะระดับฟอร์ดฮะ ระดับฟอร์ดฮะ
ระดับฟอร์ดฮะเขาเอา Snow Peak มาให้แบบว่าคนในงานได้ใช้เลยค่ะผม
อืม
ริมแบบริมแม่น้ำเลยนะ Set up คือแบบ camping เวอร์เวอร์ คือสามารถมาชิลๆทำกิจกรรมได้เลย โอเค ตอนนี้เรามาถึงอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ คือโซน Next Gen Owner Experience Pavilion นะคะ คือด้วยความที่ว่าเรามางานฟอร์ดใช่ไหม ก็จะเป็นเหมือนงานที่เราจะเข้าไปแล้วก็ไปดูว่าประสบการณ์การเป็นเจ้าของรถฟอร์ดเนี่ย มันง่ายขนาดไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแล้วกันว่าเดี๋ยวนี้เขามีอัปเดตแล้วก็อะไรใหม่ๆบ้างนะฝากไปดูข้างในกัน Shop anytime anywhere at your fingertip อ๋อ มันคือแบบสามารถจองผ่านออนไลน์ได้เลย ก็คือเราสามารถเป็นเจ้าของฟอร์ดได้แค่แบบปลายนิ้วเท่านั้น คือแบบเล่นมือถืออยู่ก็สามารถกดจองได้
เหมือนสั่งซื้อของปกติเลย
เหมือนสั่งซื้อของออนไลน์เลยแก แต่นี่คือสั่งซื้อรถออนไลน์อะ high technology มากๆ อันนี้ก็คือ buy offer personalized experience ก็คือสามารถแบบมีคนให้คำปรึกษาตลอดเวลาแบบออนไลน์ สงสัยอะไรก็ถามเขาได้ เขาก็จะมีบริการแบบว่า แนะนำรถให้แล้วก็ให้คำปรึกษาด้วย และอันนี้เขาบอกว่าเป็นเหมือนจุดไฮไลท์และจุดสำคัญที่ทางฟอร์ดเขาได้ทำการพัฒนายกเว้นที่แบบว่ารถจะพัฒนาแล้วนะคะเขาพัฒนาบริการด้วยนะ นี่คือ Uptime Management ทีมงาน call center ของเราพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าด้วยความเชี่ยวชาญซื่อสัตย์และเอาใจใส่เพื่อให้ลูกค้าฟอร์ดได้รับรถยนต์ฟอร์ดอย่างไม่สะดุด สมมุติว่าถ้าเรามีรถเสียรถพังหรืออะไรที่เราจะต้องแบบมีการซ่อมแซมนะคะ เราสามารถโทรเรียกเขาแบบว่าออนไลน์ก็ได้หรือว่าโทรเรียกก็ได้นะคะ แล้วเขาเนี่ยจะมีรถแบบว่าของทางฟอร์ดเนี่ยขับไปซ่อมให้ถึงหน้าบ้านเลย เหมือนเขาทำมาเพื่อเข้าใจลูกค้าสมัยใหม่เนาะที่แบบต้องเสียเวลาขับรถไปที่ศูนย์ซ่อมอะไรเงี้ย อันนี้เขาบริการให้ถึงบ้านเลยพร้อมอะไหล่ด้วยประหยัดเวลาประหยัดแบบว่าแรงของเราที่ต้องขับรถไปอีกอะไรเงี้ยนะคะ เออนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะทำทำได้ดีมากๆ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ จับจองรถนะ ตอนนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูกันได้ที่ online booking w w w dot ford dot co dot th นะคะ เป็นไงป้ายยา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูไฮไลท์ของงานนี้กัน Let's go.
และนี่ก็คือรถ Ford Next Gen Ranger ของทาง Ford รุ่นใหม่เลยนะคะ ก็มีด้วยกันถึงหลายสีเลยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าสีที่โดดเด่นจริงๆก็คือ สาม คันแรกนี้แหละ ก็มีทั้งแบบรุ่นสปอร์ต รุ่น Wildtrak นะคะ แล้วก็รุ่น Raptor นะ คือจริงๆอะเราชอบสีทองเว้ย แต่ถ้ามองดีๆเราว่าสีส้มอันเนี้ยเป็นสีส้มแบบเอกลักษณ์มากเลยอะแบบมันรู้สึกว่าไม่มีคันไหนสีนี้เหมือนแล้วอะคือถ้าจอดก็คือเด่นสุดแล้วในงานเลยอย่างเงี้ย อันนี้เขาจะเรียกว่าสี Orange Coat นะคะก็ว่าเผื่อใครสงสัยว่า เอ๊ะ คนอย่างเราทำไมถึงมารีวิวรถกระบะ แกเชื่อไหม ฉันเคยอยากได้รถกระบะนะเว้ย
อย่างเธอเนี่ยนะ
เออ ก็คือแบบซื้อมาไม่ได้ไว้เพื่อแบบขนคงขนของอะไรเลยนะ ซื้อมาเพื่อแคมปิ้ง
อ้าวดูเท่นะ
เออ ไม่คือเราเคยเห็นแบบต่างประเทศอะเขาใช้กันคือแบบจะเป็นแบบเต็นท์แคมป์ข้างหลังกระบะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เหมือนแบบเป็น
อืม
camp car ได้ แล้วก็ขนของไปแคมปิ้ง แล้วก็แบบไปจอดรถกระบะอยู่ริมตลิ่ง <laughs> ไม่ใช่
ริมตลิ่ง
ริมลำธารเออเราเคยรู้สึกว่าเราอยากได้เว้ย แต่ว่าไม่กล้าขับ เพราะรู้สึกว่ามันจะขับยากปะวะ มันดูคันใหญ่ มันดูแบบลุย มันดูถึกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกคนวันนี้ทางงานเขามี Test Drive และเราก็จะลองขับรถกระบะครั้งแรกในชีวิต ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า คนอย่างเราตัวเล็กๆแบบนี้ จะขับรถคันใหญ่ขนาดนี้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันลุยแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายมากๆนะคะ ก็ไม่แน่ว่าถ้าเราขับ test drive วันนี้แล้วติดใจเราชอบอะไรเงี้ย อาจจะมีรถกระบะไปจอดใต้คอนโดก็ได้นะ เพราะตอนนี้กำลังหารถอยู่เหมือนกันไปะก็เดี๋ยวเราจะลองไปขับรถกระบะลุยทางโหดๆครั้งแรกในชีวิตกัน ที่เหมือนในธีมงานที่เขาเรียกว่า Do the Undone ป่ะไปดูกันว่าจะรอดไหม โอเคแล้วตอนนี้รถเราก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็instructor ก็พร้อมแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
บีครับบีครับผม
พี่บี ก็ฝากด้วยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่บีจะมาสอนเราขับรถนะคะ ครั้งแรกในชีวิตของพลอยเลย เจอกันกับ Ford The Next Gen Ranger ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ instructor แล้วก็พี่จิ๊บนะคะ
ครับ
<laughs> จะเป็นผู้ร่วมชะตากรรมไปกับเรา อุ้ยบอกไฟฟ้าด้วยอะโอเคค่ะ ไปค่ะ พี่หนูไม่ได้จะเฉลย
ครับผม
หนูพูดเลยนะว่า ทุกครั้งที่หนูขับรถเนี่ย หนูชนเสมอ
อืมแต่ว่าระบบของตัวรถนะครับก็จะมีเรื่องความปลอดภัยเรื่องเรื่องเบรกอัตโนมัติอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยเหลือครับ
จริงเหรอ คือหนูเพิ่งพูดกับเพื่อนอยู่เลยค่ะว่าอยากมีรถที่แบบมันเบรกอัตโนมัติได้
ครับแต่ว่า
คันนี้ก็คือเบรกได้เลย
ได้ครับแต่ว่าในระยะที่เบรกอะครับก็จะมีความเร็วที่เป็นระยะความปลอดภัยให้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นความเร็วมากๆถามว่ามันทำงานไหมมันทำงานครับแต่ว่ามันอาจจะแบบจากหนักเป็นเบาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าในความเร็วที่มันต่ำที่เราสามารถทำได้เนี่ยยังไงรถก็อยู่สนิทแน่นอน
อุ๊ยแต่หน้าจอนี่ใหญ่มากเลยอ่ะคือข้างนอกดูแบบดุดันดูแบบโอ้โหเท่แต่ข้างในคือดูแบบไฮเทคโนโลยีมากๆเลยค่ะ
ครับผม
คือหนูไม่มีความรู้เรื่องรถที่แบบเป็นแบบคันใหญ่ขนาดนี้เลย
ได้ครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนครับในระบบของตัวรถตัวนี้ครับเวลาเราขับ OFFROAD แล้วครับตัวระบบอาจจะช่วยคนขับได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ความสามารถของคนขับแล้วครับแต่ว่าระบบช่วยเหลือคนขับเยอะมากครับ
แสดงว่าถ้าหนูมือใหม่หรือผู้หญิงก็ขับได้เนอะ
ขับได้ครับเพราะว่าระบบที่ทำมาในไดโหมดครับเขาจะสั่งการในแต่ละระบบอยู่แล้วครับว่าให้ให้ใส่อะไรลงไปบ้างในสถานะเวลาเราขับ OFFROAD นะครับ
แต่ที่หนูขับมานี่ก็รู้สึกว่ามันก็ขับง่ายอยู่นะ อาจจะเพราะว่าแรกๆอยู่
ครับผม อ่ายังไม่
เดี๋ยวไปดูตอนที่เป็นหลุมเป็นแบบว่าเป็นโคลนดีกว่า
ได้ครับ โอเคพร้อมแล้วออกได้เลยครับ
โอ้ยมันสูงมากเลยพี่ ดูดิอันดัน <laughs> ไปฮะ เราเร่งได้เลยเหรอ
ครับเดี๋ยวค่อยๆใช้คันเร่งนะครับไม่ต้องรีบครับโอเคค่อยๆไปครับอ่าเติมคันเร่งไปครับ แล้วลูกค้าไม่ต้องเบรกครับยกคันเร่งโอเค อ่าเดี๋ยวค่อยๆเบาครับลูกค้าเบา อ่าค่อยๆเติมคันเร่งไปครับ ค่อยๆเติมคันเร่งไปครับค่อยๆเติมครับ โอเคค่อยๆเติมครับเติมคันเร่งไปครับ ค่อยๆไปครับโอเคค่อยๆ
อ๋อมันคือเหยียบเรื่อยๆอย่างนี้
อ่าค่อยๆไปครับโอเคเติมอีกครับ ขวาขวาหักขวาครับ หักขวาครับ โอเคเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งครับเติมคันเร่งครับ โอเค
โอ้โห
โอเคครับอันนี้เป็นเนินสลับ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เป็นไง ตื่นเต้นมากอะไม่เคยเห็นรถเอียงได้ขนาดนี้อะมันก็เลยกลัวก็เลยเบรกเลย เบรกแบบเบรกอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
แต่รถช่วยใช่ไหม
ช่วย แต่ว่าจริงๆมันคือต้องแบบอย่าเบรกเว้ยแล้วขับไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวตรงนี้ครับก็คือตอนนี้เราโหมดเราใส่ไว้เรียบร้อยหมดแล้วระบบที่จะให้ทางลูกค้าลองครับก็คือเป็น Hill Descent ครับหมายความว่าเดี๋ยวตอนที่เราลงไปในทางลาดชันเนี่ยครับเราไม่ต้องแตะเบรกเลยครับเราปล่อยให้ลงไปเลยเสร็จปุ๊บถ้ารู้สึกช้าค่อยๆเติมคันเร่งออกไปแล้วก็ควบคุมพวงมาลัยในระหว่างทางครับตอนที่ลงไปลูกค้าอาจจะยังพอมองเห็นเส้นทางแต่พอตอนขาขึ้นนะครับลูกค้าอาจจะต้องชะเง้อมองอะไรเงี้ยผมอยากให้ลูกค้าใช้กล้องหน้าช่วยครับอันนี้ให้ลูกค้าวางวางพวงมาลัยตามเส้นป่าครับจะได้ไปได้ทุกทิศทาง
ค่ะ ค่ะ โอเค
ได้ครับประมาณนี้เส้นป่านี้มันจะเป็นเปรียบเทียบ
เดี๋ยวนี่ไง
ล้อของเราเนี่ย เวลาลูกค้าหมุนหมุนซ้ายหรือหมุนขวามันจะขยับตามเห็นไหมครับ
ขยับได้
อ๋อ ให้เรามองอันนี้เอาเพราะว่าข้างหน้ามองไม่เห็นเวลามันชัน
อันนี้เป็นล้อนะ ใช่ครับ ถูก เวลามันชันใช่ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเชงมองเพราะว่าตัวรถมีกล้องหน้าช่วยให้เรา
เคยเห็นแต่เวลาจอดข้างหลังมันจะมีเส้น แต่ว่าในข้างหน้าเขาก็มีให้
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเวลาเลี้ยวด้วยนะ
เออ เจ๋งว่ะ มาจ้ะ
ครับ ลูกค้าพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
อ่า ถ้าพร้อมใส่เกียร์ D เลยครับ ครับผม
ห้ามเบรกค่อยๆไป
ค่อยๆเติมคันเร่งออกไปครับ
พลอยจะไว้ใจในรถคันนี้
ยกขาออกจากเบรกได้เลยครับ ค่อยๆเติมคันเร่งอย่างเดียวครับ ค่อยๆเติมไปดีครับ
อุ้ยหนูไม่เคยขับแบบไม่เอาขาเหยียบเบรกเลย
มองจากกล้องครับ ถ้ามองไม่เห็น เห็นไหมครับ รถไม่มีการช่วยเหลือตลอดเวลา ในระหว่างที่เราลงไป
เฮ้ย เออจริง
ถ้ารู้สึกช้าค่อยๆเติมคันเร่งออกไปครับ
แล้วเราก็จะมองที่หน้าจอแทน
อ่า ครับผม
เฮ้ย เออดีอ่ะ แต่มันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะที่ไม่ได้มองถนนจริง
ครับ ครับ
แต่มันก็ดูง่ายขึ้นเยอะ
ครับผม
ก็คือไม่ต้องมองถนนเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอเคครับ โอเคครับ
โอ
เนี่ยครับ ผ่านเรียบร้อย เป็นไงครับ ระบ้บ Hill Descent ที่ผมบอก
เฮ้ยมันง่ายอย่างเงี้ย
คือต้องต้องพูดตรงๆว่ามันต้องฝึกไว้ใจในรถของเราด้วยเว้ยคือถ้าแบบรู้สึกว่าถ้ารถดีอ่ะ
อ่า
เราจะไว้ใจรถที่เราขับได้ แล้วเราจะไม่กลัว พอเราไว้ใจรถปุ๊บอะรถมันช่วยเราแบบค่อยๆไป
อืม
เนี่ยมองแค่จอแค่นี้ก็ไปได้แล้วนะ
เออ แล้วก็มองจอแล้วจอมันใหญ่ด้วยไง
เออดูดิ
ด่านนี้ง่ายแล้วเราจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกคน ไปค่ะ ไปกันต่อ โอ้โห นี่คือขับผ่านน้ำตกเหรอคะ
ใช่ครับ
นี่คือจะขับผ่านตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเส้นทางที่เราจะใช้ในการขับขี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงมาจากเนินที่เราจอดรถไว้ด้านหน้า
ค่ะ
ลงมาทางนี้ครับ พอลงมาเสร็จปุ๊บเราจะหักขวา แล้วก็ตรงผ่านลำธารไปทางนี้ทางนี้ ตรงเข้าไปในเข้าไปในลำธารเรื่อยๆครับ
ฮะ ไม่ใช่ตรงไปอย่างนี้นะ เดี๋ยว ไม่ใช่ตรงทางนั้น พี่เขาจะให้ไปทางนี้จ้ะ
โอ
ก็คือไป้ทางแม่น้ำหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
มันวิ่งได้ใช่ไหมพี่รถ
วิ่งได้ครับวิ่งได้ เราก็ปรับโหมดให้เข้ากับสถานที่ที่เราใช้ในการขับขี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองดูแล้วกันนะคะขับในน้ำมาทุกคน มาสู่เส้นทางที่ยากที่สุดไหมนะคะพี่
ก็ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปครับ
แน่
ที่เราจะเสริมขึ้นมาครับ ก็คือมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ช่วยลูกค้าดูรถได้รอบทิศทาง
โอ้ฟังก์ชันแน่นมาก
ครับผม ตอนนี้ระบบเราเปิดพร้อมหมดแล้ว ถ้าลูกค้าพร้อมสามารถเดินทางได้เลยครับ
ระบบเปิดพร้อมหมดแล้ว เหลือแค่เราเนี่ยแหละที่พร้อมหรือยัง โอ้โห
โอเคครับ ทีนี้เราลงลำธารได้เลยครับ โอเค
และเราก็อยู่บนน้ำเป็นที่เรียบร้อย รถคันนี้นี่ขับได้ลึกสูงสุดกี่เซนติเมตรคะ
ที่กำหนดไว้ครับ ประมาณ แปดสิบเซนเลย
ก็เกือบเมตรอยู่นะ
อ่า ถูกต้องครับ
แสดงว่าจะหน้าฝนหน้าอะไรก็ลุยได้เต็มที่เนอะ
ได้ครับ
และตอนนี้ทุกคนเราก็ขับอยู่ในลำธาร ชีวิตหนึ่งฉันขับรถอยู่ในลำธาร เพราะว่าฟอร์ดเชิญมา
ครับผม
อยากศึกษา อยากลงไปทำ
อ่าเดี๋ยวลง
เรารู้สึกว่าอันนี้ยัง adventure ไม่พอ เราอยากได้น้ำพุ่งๆ
ได้ครับ เดี๋ยวลงมาดูเส้นทางก่อนก็ได้ครับ
โอเคค่ะ โอ้โห
อันนี้คือขึ้นเหรอ
แกรู้ไหม เราขอพี่เขาทำอะไร
ทำอะไร
เราจะทำน้ำพุ่ง
สองข้างทางเหรอ ขับเร็วๆเหรอ
เออ เออ
ขอลงก่อนได้ไหม
ไม่ห้ามลง
ขอลงจากกระบะก่อนได้ไหม
เราก็เลยจะมาลองสำรวจเส้นทางก่อนว่าทำได้หรือเปล่า
คืออะไรนะ
คือเราอ่ะจะเร่งคันเร่งเพื่อขึ้นเนินนั้นไปแล้วน้ำตรงเนี้ยมันจะแบบพุ่ง
เนินเนี้ย
เนินนี้แหละเพื่อน
ขอไปอยู่บนนู้นก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เพื่อนต้องอยู่กับเรา การนั่งรถที่เราขับมันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
อืมปลอดปลอดภัย
เออ
แต่มือเราอันตราย
<laughs> เดี๋ยวเราลองลุยกัน Let's go ทุกคนต้องไว้ใจเราแล้วก็ไว้ใจในรถ Ford Next Gen Ranger ด้วยนะคะ
โอเคครับพอค่อยๆเลย
ไปค่ะ
ค่อยๆใช้คันเร่งครับ
บอกนะ
ค่อยๆค่อยๆครับโอเค ไม่ต้องรีบขนาดนั้นค่อยๆ
เอ้ย
ครับค่อยๆค่อยๆครับแล้วเท้าตลอดเวลาอ่าระยะนี้ประมาณนี้ได้ครับโอเคค่อยๆไปครับค่อยๆไปโอเคครับผม
เอ้ย วู
ลองไปรถเลยค้รับ
รู้สึกไงบ้างฮะ
สบายสบาย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันดูน่ากลัวนะ
แต่ว่าน้ำ น้ำมันไม่ฟุ้งอ่ะเราไม่กล้าพอเดี๋ยวตัดเอาไปให้แบบว่าวิธีที่ถูกต้องแล้วก็สวยงามดีกว่าไปจ้า
โอเคไปเดี๋ยวลง
จ้า
นี่คือทีมงานของทางฟอร์ดนะคะ โอ้ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขับรถอย่างปลอดภัยกับจุดแคมปิ้งของเรากัน
ครับผมแล้ว
เป็นไงบ้างคะพี่ๆฝีมือพลอย
โอเคครับฝีมือดีครับขับได้ตามที่ instructor ตั้งครับเก่งครับเก่งครับ
ไม่มีกล้องครับพี่ขอความจริงครับ
ทำไมพี่ทำไมพี่ขำแบบนั้น โอเคทุกคนตอนนี้เราไป test drive เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าจุดไฮไลท์ของงานเนี้ยมันไม่ได้มีแค่รถที่แบบว่าโหดดุให้เราได้ลองนะ เขายังมีนี่จ้ะจุดแคมปิ้งนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันแล้วกันว่าข้างในแคมปิ้งในงานเนี้ยเขาจัดกันยังไงนะ แกอันนี้คือที่เราบอกแกเว้ยว่าเราอะอยากได้รถกระบะทำอย่างนี้ ก็คือใครที่เข้ามาพักอะก็คือสามารถเข้ามาพักได้ในห้องแบบนี้เลยนะคะ นี่ข้างในมันก็จะเป็นแบบเป็นห้องนอนอย่างนี้ ก็คือมันมองออกไปเห็นแบบเป็นลำธารอะไรอย่างนี้เลยอะน่ารักมากเลย นี่คือแบบสไตล์แคมปิ้งในฝันเวอร์อะโอ้ คือหน้าบ้านก็หันเข้าลำธารไปเลยจ้ะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบเตียงนอนได้สองคนนะคะ แล้วก็จะมีพัดลมมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้อยู่นะ เหมือนนอนในโรงแรมเลย ก็ถ้าใครที่อยากจะมาลองแนวแนว glamping ก็มาลองกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่อยากจะลองแบบนอนในรถก็มาลองได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นการรีวิวประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะลองมา test drive นะคะกับ Ford Next Gen Ranger รุ่นใหม่นะคะ ก็ลองมากันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นสายแบบธรรมชาติ camping glamping นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาที่งาน Next Gen Ranger Live the Ranger Life Festival ได้นะคะ ก็งานเนี่ยนะคะจะจัดกันยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดงานไว้ให้ไว้ตรงนี้เลยละกันก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะที่เราได้ลองขับ Test Drive นะคะของ Ford Next Gen Ranger นะ บอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่เราไม่เคยลองทำมาก่อนนะคะ แต่ว่าพี่ๆเขาเนี่ยก็ดูแลค่อนข้างดีแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็อธิบายได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอธิบายหรือแอบป้ายยาเรานะ แล้วก็ยิ่งมาเห็นที่แบบรถแบบว่า Ford Next Gen Ranger มาตั้งเป็นแคมปิ้งอะไรเงี้ยก็แบบนี่มันคือความคิดของฉันเลยนี่นาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นอกจากที่มันจะทำเป็นฟังก์ชันเป็นแคมปิ้งได้แล้วเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ได้ด้วยนะคะ ก็คือใครที่แบบชอบขนของเยอะๆ ก็สามารถขนได้หรือใครที่แบบชอบทำงานอะไรอย่างเงี้ยกระบะหลังนะคะเขามีที่ชาร์จแบตได้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครเป็นสายแบบเอ้ยคนในบ้านเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ภายในรถเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ก็นั่งสบายเลยแหละไม่เบียดกันนะคะ ก็แบบพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยคือหน้าจอเขาก็คือหน้าจอเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยแหละเรารู้สึกว่าหูรถกระบะมันทำได้หรูไฮโซได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือดีไซน์อะดีไซน์มันดูแบบมันดูเท่ มันดูดุ มันดูแบบแมนมากๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าผู้หญิงแบบว่าตัวเล็กๆอย่างเราอะมันสามารถขับได้นะคะ เพราะมันค่อนข้างที่จะมีระบบที่คำนวณมาให้แล้วเนาะว่าแบบเอ้ยพื้นที่ขรุขระตรงนี้ถนนลื่นหรือว่าเป็นหลุมเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันคำนวณได้โดยแค่การที่หมุนแล้วก็กดในไม่กี่คลิกเท่านั้นเองนะคะ ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่กล้าขับ OFFROAD ไม่กล้าขับกระบะอะไรเงี้ยเราว่างานนี้เป็นงานที่เหมาะกับการเปิดประสบการณ์มากๆเลยนะว่าแบบเออฉันจะขับได้ไหมแล้วก็มีครูคอยประกบเราด้วยนะเออก็อยากแนะนำทุกคนนะคะ ลองมาได้นะคะที่งานนี้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะโอ้บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราขึ้นกระบะได้โดยไม่ต้องกระโดดเว้ยคือเขาจะมีบันไดข้างๆให้ด้วยแบบเฮ้ยฉันก็ตัวสูงเหมือนกันนี่หว่า <laughs> เพราะว่าเขามีบันไดให้ค่อนข้างแบบว่าเตี้ยเลยแหละเออก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนจะไปทำอะไรอีกก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมฝากงาน Next Gen Ranger Live the Ranger Life Festival กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย